คนคนซื้อใช่ไหมครับ
ครับพี่น้องครับ ผมขอร้องให้ดูควาย ขอร้องให้ดูควาย
ส่งมอบจากนิลนีฟาร์มเขาใหญ่นะคะ ให้กับ
อ่าชัยยันฟาร์มครับ
ชัยยันฟาร์มนะคะ ขอแสดงความยินดี
อ่าก็เป็นเป็นที่น่ายินดีนะครับ
มอบกันไปมอบกันมา
พี่น้องควายตัวละล้านเก้านะครับ
ขายไปหกล้านหาซื้อเขาล้านเก้านะครับ ขายไปทางอีสานเฮา
อ่า
ครับกล้องหันหน้าไปทางควายครับกล้อง
อ่าอ่าทุกคนที่ยืนหันหน้าไปตรงๆครับ ภาพจะได้ออกมาสวยครับ
ส่งมอบควายนะครับหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ ผมไปอยู่ชัยยันฟาร์มแล้วนะครับ
ไหนเสียกรผู้จัดไหนเนาะ ยืน
ก่อนหันหน้าไปดูกล้องก่อนอ่าอย่าว่าแวกหันหน้าไปกันตรงๆ
อ๋อ
ครับ เป็นการส่งมอบควายนะครับ ตัวละหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับ
เมื่อกี้นะคะ
ที่ฟาร์มสารคาม
ครับ ขายไปหกล้านห้ามาซื้อล้านเก้า
ครับผม
ขอแสดงความยินดีกับพี่โอชัยยันฟาร์มนะคะ
อยากให้มีแบบนี้ทุกวันครับคุณลุง
ครับท่านไหนจะถ่ายรูปกับพรีเซนเตอร์ขอช่องละสองพันบาทครับผม
ใหญ่ในวงการจริง ๆ ครับ เพราะว่าแกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่แคทนะครับ
ต้องขอบคุณเสียกร
อ่าเป็นผู้ที่เอ่ออยู่กับวงการควายของเรามาตลอดนะครับอ่า
เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่ครับพี่น้องนี่คือสักขีพยานกิติมศักดิ์ผู้ทุกคนที่มามอบควายราคาล้านเก้า
ขาวดำเลย
น้องครับ
แสนบาทไว้นะครับเนาะ
อ่าเมืองเลี้ยงควายส่วนมากจะมีสวูนะครับอุบลอุดรอุทัย
เป็นยังไงครับนี่คือการเพิ่มมูลค่าของ
ครับ
ควายไทยนะครับ
สุรินทร์อะไรอย่างนี้อ่าหนองบัวลำพูด้วย
เลี้ยงว่าธรรมดานะครับ ราคาหลักล้านนะครับเนาะพี่น้อง
เอาสลับที่สลับที่บ้างครับอ่าเตียเตียต่อสลับ.